นี่พามาดูอาการการ์ดจอ Rx ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะฮะ เนื่องจากเปิดเครื่องไม่ติดนะฮะ ผมก็เลยแกะเลยครับประกันหลุดแน่นอนนะฮะ ไม่สนใจแล้วผมแกะเลยแล้วกันนะ เอาเข้า Rx ห้าพันหก เอ็กซ์ ที ของผมที่ผมเล่นเกมนะฮะ ถึงว่าแล้วมันเปิดไม่ติดแท้ดูนี่ฮะ โอ้โห แห้งมาก แห้งจนกรอบนะซิลิโคน จะติดได้ยังไงท่านผู้ชมเออ ดูดิ เดี๋ยวนะ กรอบแห้งไปหมดเลยอ่ะเนี่ย อือเปลี่ยนใหม่ ซิลิโคนกากมากฮะ โอ้โห ไม่มีความเหนียวเลย เป็นก้อนอย่างกับปูนนะ แข็งมากอะกรอบเลยฮะ มันไม่มีความนุ่มเลยอะ เหมือนผงอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็พบกันใหม่